ดอกตูมมันพี่น้องเห็ดระโงกเหลือง ครับสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องสุปูสุคนเด้อครับที่กำลังรับชมณตอนนี้เด้อครับ อ่าสวัสดีไปยังทุกๆคนเลยเด้อครับ อ่ามื้อนี้ผมก็จะมาเก็บเห็ดนะครับมื้อนี้บ่รู้ว่ามันจะออกบ่นะครับ ฝนก็บ่ค่อยตกแล้ว คิดอยากกินเห็ดระโงกพี่น้องก็เลยมาเก็บมื้อนี้ล่ะ จังใดก็ฝากกดติดตามในเด้อครับผู้ใดเข้ามาเบิ่งเป็นครั้งแรกครับขอบคุณทุกทุกทุกคนเลยเด้อครับที่เขามารับชมผมครับ เดี๋ยวผมจะพาเขาไป หาเบิ่งเห็ดเลยเด้อครับเด้อครับไปครับย่างครับ นี่แหละพี่น้อง ปลาเกาครับปลาเกา เดี๋ยว มาหาเบิ่งอีกรอบนึงว่ามันจะออกบ่นะ นี่แหละพี่น้องทางเขาหินกะลายเด้อพี่น้อง มันเป็นมันเป็นภูครับ เป็นภูแต่ภูบ่สูงดอก นี่ครับ ไปเรื่อยๆครับ นี่พี่น้อง พอแล้วครับ อันนี้เห็ดระโงกเหลืองครับ เห็ดระโงกเหลือง มื้อนี้เอากระตามานำเด้พี่น้อง เอากระตากับเสียมมา บ่ได้เอามีดมา เห็ดระโงกเหลืองพี่น้อง ดอกบ่ใหญ่ดอกดอกมันดอกน้อยครับ ครับย่างต่อครับ นี่ครับดอกหนึ่งครับเห็ดระโงกขาว ดอกบานนั่นพี่น้อง เดี๋ยวแซะเบิ่งก่อนเผื่อมันมีหมู่มัน บ่มีครับมีดอกเดียวครับจุดนี้ครับ บ่ได้เอามีดมาตัดขาพี่น้อง เคลียร์เคลียร์ขี้ดินออกเอาครับ ยุงก็หลายหลายพี่น้องยุง ไปครับย่างต่อครับ ยุงหลายบ่ได้เอา ก่อย่อสิบห้ามาทาเลย ออกบ่น้อเห็ดก็ได้พี่น้องเอ้ย เสื้อสิพ้อแต่ละดอกเด้พี่น้อง หาเห็ดก็ได้ พอแล้วพี่น้อง เห็ดไข่ครับ เดี๋ยวค่อยวางตะกร้าไว้ก่อน นี่ครับพี่น้อง เสียมงัดอย่างเดียวครับ โอ้พี่น้องมันมีอัน ก่อนหน้านี้มันเน่าครับนี่ นี่ มันเน่า อันนี้ดอกที่มันเกิดขึ้นมาอัน คู่กันครับนี่ ดอกหนึ่งเน่าไปแล้วพี่น้อง เห็ดไข่ครับ ไปครับย่างต่อครับ พอแล้วครับดอกหนึ่งครับ เห็ดระโงกขาวครับพี่น้อง เดี๋ยวว่างกับตากัน ดอกบานพี่น้องดอกบาน นี่ครับ เห็ดระโงกขาวดอกบานครับ ขามันสี เปียแล้วพี่น้อง หาต่อครับ เห็ดระโงกเหลืองพี่น้อง นี่ครับ มีอยู่สองดอก ดอกตูมมันพี่น้องเห็ดระโงกเหลือง โอ้ สัวสิหาพ่อแต่ละดอกพี่น้องเอ้ยเมื่อยข่อย พ่อแกงบ่บุพี่น้องนี่ซ้ำนี่ <laughs> ครับ เพิ่งได้ซ้ำนี่แหละครับ ไปพี่น้องหาต่อ พอแล้วพี่น้องสองดอกครับ นี่ครับ คันบ่เห็นมือนี้มืออื่นมันสีร่วงเลยเด้พี่น้องดอกบานมัน เห็ดปวกพี่น้อง เดี๋ยวเคลียร์เบิ่งก่อนเพื่อมีหมูมัน นี่ครับ ดอกบ่ใหญ่ดอก ครับ อ๋อนี่ดอกหนึ่งพี่น้อง มันละบ่เป็นหมูใหญ่ๆเนี่ยเนาะ ข่อยพ่อนี่มีแต่หมองละดอกสองดอกสามดอกเห็ดปวก คันพ่อเป็นหมูใหญ่ก็สิได้เต็มกระตาไว้อยู่นั่นล่ะผมว่าเนาะ โอ้ยมันโพ่นปวกคักๆนี่แหละพี่น้องเอ้ยมองนี่ มึงขนาดเสียมแทรกก็ยังดันดันยากอยู่พี่น้อง ข่อยก็สิได้ก้นเอาตัว พุ่นน่ะ พี่น้อง ข้างล่างมีหอดปวกด้วยนี่ คุณน่ะล่างปวกครับ นี่ปวก เห็ดปวกก็อยู่พ้นปวกอีหลีตัวละพี่น้อง นี่ครับ ดอกแรก เห็ดปวกออกอยู่พ้นปวกพี่น้องเอ้ย นี่ครับอยู่มุมนี้ครับ ดอกนึง เสียงงัดอย่างเดียวครับ นี่พี่น้อง มีอยู่สองดอกมองนี่ เห็ดปวกดอกงามอยู่ด้วยนี่ เดี๋ยวลงต่อกันเพื่อมันมีอีก พี่น้องไอ้ มือนั้นมือนั้นผมมาหาผมได้หมองอยู่หมองนี้ละได้เห็ดกอได้เห็ดกออยู่สามดอก มือนี้ผมมาหาเบิ่งหมองเก่ามันมันออกอยู่พี่น้องเดี๋ยวเดี๋ยวผมสิเอามาให้เบิ่งเด้อเดี๋ยวสิเคลียร์มาให้เบิ่งนี่ละมันอยู่นี่ละ นี่พี่น้องดอกดอกตูมมันเห็ดกอได้นี่ นี่ เห็ดกอ มือนั้นพี่น้องเพิ่นคอมเมนต์บอกว่าเห็ดกอว่าซั่น ข้อยก็เลยว่าอ๋อมันเห็ดกอก็แสดงว่ากินได้ ต้องเคลียร์เบิ่งอีกนะพี่น้องเพราะว่ามันเป็นหมู่เห็ดกอ นี่ครับดอกหนึงอยู่ไอ้มองไอ้มองใต้ต้นไม้ไหมนี่ ยกไฟทีน ต้นให้เบิ่งเด้อ นี่พี่น้อง เห็ดกอ ดอกบานมันครับ อันนี้อยู่อยู่เงาอยู่เงาต้นไม้นี่ นี่พี่น้อง นี่ เห็ดกอครับ ครับพี่น้องครับอ่าตอนนี้เดี๋ยว ผมก็สิกลับ เฮือนแล้วเนาะ เดี๋ยวสิกลับแล้ว ก็ได้อยู่ นี่แหละครับได้ซ้ำนี้ ได้บ่หลายดอกพี่น้อง วัน มื้อนี้ก็มาหาได้ซ้ำนี้ละ เด็กได้พอกินอยู่ดอก แต่ว่ายังยังถือว่าบ่ทันได้ได้หลายนะครับซ้ำนี้ ปกติผมจะได้หลายกว่านี้อยู่เดี๋ยวนี้มันนั่นฝนมันบ่ตก ฟ้าอันฟ้ามันครึ้มอยู่พี่น้องแต่ว่าครึ้มแต่ว่าบ่ตกครับเหมือนว่ามันไปตกทางอื่นน่ะ ถึงถึงมันตกก็ตกเทื่อละคราวครับตกบ่โดนนะ นี่ครับเห็ดที่ได้ครับ เห็ดไข่กำลังออกไหมพี่น้องนี่ได้อันดอกตูมมันอยู่ เห็ดไข่ครับ กะมื้อนี้ก็ได้เห็ดไอ้หลายหลายชนิดอยู่พี่น้องหลายอย่างอยู่แต่ว่าแต่ว่าเห็นได้บ่หลายเนาะก็มีเห็ดไข่ เห็ดระโงกขาวเห็ดระโงกเหลือง เห็ดกอเห็ดแดง แล้วก็ เห็ดกอเห็ดแดง เห็ดไอเห็ดเพิงเขาเห็ดเพิงเขาก็มีได้อยู่ดอกเดียวเห็ดเพิงเขาบ่ได้บ่มีหมู่มันหาแล้วบ่มีได้ดอกเดียว เห็ดดินก็มีพี่น้อง เออได้ได้หลายได้ได้ได้เห็ดหลายอย่างอยู่ แต่รวมๆแล้วก็ได้พอกินพอดีล่ะ ยังยังยังบ่ทันได้ถือว่าได้หลายเนาะ เดี๋ยวถ่ายมันนั่นฝนตกเร่งๆมากกว่านี้นี่แดดออกนี่โอ้ยสิออกหลายอยู่พี่น้องผมว่า จังใดก็ ขอบคุณเด้อครับผู้ใดที่เข้ามาเบิ่งเป็นครั้งแรกครับเราก็กดติดตามผมนำแหน่แล้วก็ ขอบคุณสำหรับทุกคนเด้อครับทุกๆคนเลยครับที่เข้ามาเบิ่ง ก็คือว่า ล่ะเนาะครับไอ้ผมก็เป็นช่องใหม่อยู่ครับเพิ่งเพิ่งเพิ่งเฮ็ดได้มาเดือนเดือนกว่าแล้ว จังใดก็ฝากพี่น้องติดตามในเด้อครับเด้อ เดี๋ยวผมก็จะเฮ็ดคลิปอ่าออกมาให้พี่น้องได้ชมกันเรื่อยๆอยู่ครับ ครับอ่าจังใดก็ขอบคุณเด้อครับเด้อขอบคุณพี่น้องทุกผู้ทุกคนเด้อครับ ไว้พ้อกันคลิปหน้าครับขอบคุณครับ เมื่อเราพี่น้อง ครับ